สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการ drill นะคะ การ drill คืออะไร การ drill คือการฝึกซ้อมท่าวิ่งให้ถูกต้องนะคะ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อที่สำคัญต่อการวิ่งค่ะทำให้เราสามารถวิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่างกายใช้พลังงานน้อยลง และทำให้ความเร็วในการวิ่งของเราดีขึ้นนะคะ และยังช่วยลดโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดการบาดเจ็บจากการวิ่งได้ด้วยค่ะ ส่วนท่า drill ของนักวิ่งจะมีอะไรบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นท่า drill ของนักวิ่งนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่สำคัญต่อการวิ่ง และจะช่วยปรับท่าทางของการวิ่งให้ถูกต้อง เพื่อที่จะทำให้ร่างกายใช้พลังงานน้อยลง และทำความเร็วได้ดีขึ้นค่ะสำหรับ EP หน้าจะเป็นการ drill โดยมีอุปกรณ์มาเกี่ยวข้องนะคะ จะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ